สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ 5 มกราคม 2565 นะครับผม วันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้พี่จัมโบ้เอขอฝากไลน์แอดส่วนตัวพี่จัมโบ้เอไว้หน่อยนะครับผมใครต้องการเข้ามาพูดคุยกับพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวสามารถเข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์คำว่า @jam688 ได้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นไลน์แอดส่วนตัวพี่จัมโบ้เอใครต้องการเข้ามาพูดคุยพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัว หรืออยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอนะครับซึ่งมีบริการอยู่ 2 ห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโน ตรงนี้เนี่ยบอกเลยไม่ต้องกลัวเหงาครับเพราะว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่แล้วก็สมาชิกในห้องนั้นมีอยู่หลายร้อยชีวิต บอกเลยว่าพูดคุยกันทั้งวันทั้งคืนครับสนุกสนานกันมากๆนะครับผมตรงนี้เราก็ไม่ต้องมีค่าเข้าห้อง ไม่ต้องมีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดแต่มีเงื่อนไขบางประการที่จะเข้าห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอได้นะครับผมใครสนใจอย่าลืมครับเข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์คำว่า @jam688 มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผมตรงนี้พี่จัมโบ้เอตอบทุกคนแน่นอน แต่บางครั้งอาจจะตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะพี่จัมโบ้เอก็ติดงานส่วนตัวเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะตอบทุกคนแน่นอนครับผมเอาละครับมาที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้ ซึ่งจะเป็นฟุตบอลโคปาเดลเรย์สเปนครับหรือว่าสเปนครับนั่นเองเป็นคู่ระหว่าง ลีนาเลสครับพบกับบาร์เซโลนาแล้วก็คู่นี้เนี่ยราคาที่เปิดมาล่วงหน้านั้นให้บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ 2 จะเตะกันในเวลา 01:30 ของค่ำคืนนี้แล้วบอกเลยว่าราคาที่เปิดมาล่วงหน้าพี่จัมโบ้เอดูตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วลีนาเลสนะครับผมอยู่ดิวิชั่น3นะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยแต่บาร์เซโลนา ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ดิวิชั่น1นะครับและจากที่พี่จัมโบ้เอเข้าไปเช็คราคาแล้วสถิติและฟอร์มการเล่นมาเนี่ยเอาง่ายๆฟอร์มการเล่นเนี่ยบอกเลยว่ามันแทบจะเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่คนละดิวิชั่นแต่ราคามันแปลกๆครับคู่นี้เนี่ยเมื่อวานดูมาลูกครึ่งควบ2นะครับแต่วันนี้ราคาเนี่ยมันไหลลงครับผม ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันแปลกๆแต่ว่าเกมนี้ถึงแม้บาร์เซโลนาพี่จัมโบ้เอมองว่าน่าจะส่งทีมสำรองลงแต่ก็น่าจะเฉือนชนะไปได้นะครับเรามาลุ้นกันว่าเขาจะยิงขาดหรือเปล่าเกมนี้พี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่ครับเลือกเชียร์ที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่บาร์เซโลนาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอเท่านั้นชอบก็ตามกันมาครับไม่ชอบก็สวนกันได้เลยพี่จัมโบ้เอไม่ว่ากันนะครับผมตรงนี้แล้วก็ก่อนจะจากกันไปฝากดูแลสุขภาพกันด้วยโควิดยังอยู่กับเราครับไม่ได้หายไปไหนสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนก็ระบาดหนักขึ้นทุกวันอย่าลืมใส่แมสใส่ชิวล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำก็ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดคีครับผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันพุธนะฮะที่ 5 มกราคมนะครับ2565 นะครับผมทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลโคปาเดเลของสเปนนะฮะคู่นี้4ทุ่มตรงนะฮะเป็นคู่ระหว่างเออิบานะครับจากสเปนเชกุนดาหรือว่าสเปนดิวิชั่น2นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมาโยกาจากลาลีกาสเปนนะฮะลีกสูงสุดเลยนะครับนอกเหนือจากนะฮะทีเด็ดมัดรวมคู่นี้แล้วนะฮะใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะฮะทักไลน์ส่วนตัวเองมาตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะฮะถ้าอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลซูเปอร์ VP นะฮะติดขัดปัญหาเรื่องไหนก็จัดมาเลยนะทักมาเลยนะฮะใจใจหน่อยนะครับขอแบบใจใจหน่อยนะฮะเดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะเน้นๆเต็งๆทุกวันนะฮะตอนเย็นเจอในกลุ่ม VP นะครับข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้นะฮะ4ทุ่มโคปาเดเลเออิบาครับนะเกมนี้มาต่อทางฝั่งมาโยกาเฉยเลยนะครับแต่ก็ไม่แปลกครับทางฝั่งเอบาที่มาต่อเพราะว่าฟอร์มทางฝั่งเอบาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างดีเหลือเกินนะครับชนะมา3เกมติดเลยนะฮะรวมบอลถ้วยแล้วชนะเตเนริเฟ่ 2-1 นะฮะชนะลาพัตมา 1-0 นะฮะแล้วก็ในลีกเชกุนด้าเนี่ยนะครับชนะเลอันโซซิดัตบี 3-2 เกมล่าสุดนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านทางฝั่งเอบานะครับในสเปนดิวิชั่น2หรือว่าสเปนเชกุนด้านะครับนะ8-9 เกมยังไม่แพ้ทีมไหนเลยเสมอเกมเดียวคือเสมอ 2-2 มาลากานอกนั้นชนะรวดมาถึง 7-8 เกมนะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยมิฉะนั้นเกมนี้มาต่อทางฝั่งมาโยก้าเนี่ยถือว่าต่อไม่แปลกนะครับต่อที่ราคาปอนะครับมาโยก้านี่แพ้2เกมติดแพ้กานาดานะครับไปเยือนกานาดา CF แพ้ 1-4 เกมล่าสุดนะฮะแพ้คาบ้านต่อบาร์เซโลน่า 0-1 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีชนะมั่งแต่เป็นชนะในบอลถ้วยเท่านั้นเองนะฮะส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนดีไหมนะครับนะมีชนะอยู่1เกมคือชนะในลีกเนี่ยนะครับชนะแอตเลติโกมาดริด 2-1 นอกนั้นผลงานไม่ได้เรื่องเลยหนักไปแพ้กับเสมอเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ โคปาเดเลสเปนรอบนี้รู้สึกเป็นรอบที่3หรือเปล่า นะครับมาโยก้ามาเยือนเอบาเนี่ยเอมองว่ายังไงเอบาดีกว่านะครับนะตัวผู้เล่นคุณภาพนักเตะเนี่ยแน่นอนว่าใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วนักเตะหลักๆเลยนะฮะนักเตะหลักๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะพักแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรอเช็คฟิตนะฮะรอเช็คฟิตว่าจะได้กลับมาลงเล่นในลีกสูงสุดหรือเปล่านะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะฮะเอบาเนี่ยอยู่สเปนเชกุนด้าเนี่ยชนะมา3เกมติดเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีนะครับหลังรองจ่าฝูงอยู่นะฮะของสเปนดิวิชั่น2มาพบกับมาโยก้าเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ามาโยก้าเนี่ยไม่ค่อยดีนักเตะบาดเจ็บนักเตะส่วนใหญ่แล้วนะติดโควิดค่อนข้างเยอะมิฉะนั้นเกมนี้เนี่ยนะฮะเป็นโคปาเดเลบอลถ้วยของสเปนเนี่ยนะครับเอ็นมองว่าเนี่ยที่เอบาเล่นในบ้านตัวเองแล้วมาต่อแบบนี้เนี่ยเอ็นมองว่าเอบามีโอกาสชนะมากกว่า นะครับมิฉะนั้นนะฮะทีเด็ดมัดรวมคู่นี้นะครับผมนะให้อยู่ทางฝั่งเอบาต่อไปเลยครับที่ราคาปอนะครับเต็มที่ถ้าเกิดเจ้าก็หูขาดครั้งหนึ่งแต่ลุ้นมีโอกาสที่จะคว้า3คะแนนมีโอกาสที่เก็บชัยชนะนะครับเหนือทางฝั่งมาโยก้าได้นะครับมิฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับทีเด็ดมัดรวมจำค่ำคืนนี้นะครับของเอทีเด็ดคีให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับผมนะเหมือนเมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อคืนนี้ก็เป็นทางฝั่งล็อกเตอร์แฮมนะที่ชนะไป นะครับในฟุตบอลถ้วยจอห์นสโตนเซนโทฟี่นะครับ4-2ก็กินเต็มกันไปสำหรับทีมทีเด็ดมัดรวมเมื่อคืนนี้นะครับหวังว่าคืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งคืนนะครับชอบก็ตามนะฮะไม่ชอบก็สวนกันไปนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับเมื่อคืนนี้ก็ ยกกันไปนะครับให้ต่อทางด้านวัวบวกนะที่ราคา1ลูกก็จบไปที่5-4นะครับก็กินสกอร์สูงเนาะลุงให้กดทั้ง2หน้านะครับทั้งสกอร์สูงแล้วก็ หน้าบอลนะหน้าบอลยกไปสกอร์สูงก็กินเต็มกันไปนะครับวันนี้มีฝากกันอีกตัวนะเป็นบอลทางด้านโคปาเดลเรย์สเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างทาคาเกน่าพบกับทางด้านบาเลนเซียนะครับในราคาเนี่ยเปิดมาทางด้านทีมเยือนบาเลนเซียนะครับต่อที่ราคาปอนด์แล้วก็ไหลไปเป็นราคาครึ่งลูกนะครับวันนี้คิดว่า เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับบาเลนเซียวันนี้นะครับไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนะถึงแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามแต่ราคาอาจจะต่อน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าไหลจากราคาปอมาเนาะก็ถือว่า น่าลงทุนอีกคู่หนึ่งนะครับ ราคาไหลเปิดมาในเลทแรกเนี่ยเปิดมาที่ราคาปอนด์จากนั้นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย 0.98 จากด้านทีมเยือนเนี่ย 0.88 ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับราคาน้ำไหลเป็นราคาครึ่งลูกแล้วนะครับแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ราคาแฮนดิแคปเนี่ยไหลเป็นราคาครึ่งลูกแล้วแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยเหลือเพียง 0.85 สำหรับเจ้าบ้านส่วนทีมเยือนนะครับเป็น 1.00 นะครับ ดึกไปนะครับแต่สี่ทุ่มเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่ราคาจะไหลลงมาอีกได้แน่นอนนะครับสำหรับราคาน้ำแบบนี้นะครับส่วนราคา1คูณ2เนี่ยนะครับจ่ายทางด้านเจ้าบ้านนะครับเลทแรก3บาท30 ตังค์ เลทที่2จ่ายสูงถึง4บาทเลยนะครับส่วนทางด้านบาเลนเซียนะครับจากเดิมจ่าย2บาท15 ตังค์ณปัจจุบันตอนนี้ละเพียง1บาท95 ตังค์เท่านั้นนะครับส่วนสกอร์ ราคาเสมอนั้นนะครับก็ จ่ายจากเดิมนะครับ3บาท20 ตังค์ตอนนี้เพิ่มสูงถึง3บาท50 ตังค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่าน่าจะ มีผลแพ้ชนะแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นทางด้านบาเลนเซียที่บุกมาเก็บชัยได้อ๋อไม่ใช่บุกมาเก็บชัยดินะครับเก็บแต้มได้นะครับไม่ใช่เก็บแต้มวันนี้เป็นบอลถ้วยนะครับน่าจะ เก็บชัยชนะได้แน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนนะครับสถิติที่เจอกันของทั้งคู่นะครับคู่นี้เจอกันเนี่ยนะครับ2ครั้งนะครับก็เป็นทางด้านบาเลนเซียชนะทั้ง2ครั้งเลยครับนัดแรกก็จบชนะไป 3-1 นะครับนัดที่2ก็ชนะไป 3-2 นะก็ถือว่าเป็นบอลอุ่นเครื่องทั้งคู่นะครับไม่เคยเจอกันเกมอย่างเป็นทางการเลยสักครั้งเดียวนะครับส่วนทางด้านทาคาเกน่านะครับนัดล่าสุดนี้เนี่ยเป็นการชนะไป3เสมอ2นะถือว่าฟอร์มดีมากนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านบาเลนเซียนะครับนัดล่าสุดนี้นะครับเป็นการชนะไปทั้งหมดเนี่ย3ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นัดคือแพ้ในบอลลีกนะครับแพ้กับทางด้านเอสปันยอนนัดล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับผม จากฟอร์มนะครับก็ถือว่าดูดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าศักยภาพทีมของบาเลนเซียน่าจะดีกว่าจริงๆนะครับวันนี้เตะ4 ทุ่มนะครับใครชอบก็จัดใครขัดก็สวนกันได้เลยนะครับตามนี้เนาะ ก่อนจากกันไปนะครับใครอยากเข้ากลุ่มลุงนะครับอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์มาได้ @ym68 นะครับหรือ @f9th ก็ได้นะครับขอย้ำทีแล้วกันนะครับว่าให้ต่อนั้นบาเลนเซียที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนนี้นะครับยิ้มขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผมนะมาพบกันนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะฮะประจำค่ำคืนวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้เลือกมาฝากกันนะก็เป็นฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับเชลซีนะก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้เตะกันตี 2:45 นาทีนะ เรทราคาเนี่ยเป็นทางฝั่ง เชลซีนะครับต่ออยู่ที่ราคา ครึ่งลูกนะครับ สถิติผลงานนะคู่นี้พบกันนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเชลซีชนะ2เสมอ3นะก็ หลักๆเจอกันก็เสมอกันค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะ ผลงานล่าสุดของทางฝั่งเชลซีนะครับชนะ2เสมอ3นะครับใน5เกมหลังสุดนะส่วนผลงานที่เล่นในบ้านนะ5เกมหลังสุดเนี่ย ชนะ1แล้วก็เสมอไปถึง4เกมนะครับก็เสมอบ่อยนะสำหรับเชลซีในบ้านช่วงนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์เนี่ยผลงาน5นัดล่าสุดเขาดีขึ้นนะครับชนะ3เสมอ2เกมนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมานะครับส่วนผลงานออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ย5นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ2เสมอ2แพ้แค่เกมเดียวคือเกมที่แพ้ให้กับ เวสต์แฮมนะครับก็3เกมหลังมานี่ก็มีเสมอ2นะครับแล้วก็ชนะ1นะครับก็ ผลงานค่อนข้างดีขึ้นนะสำหรับทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์วันนี้ก็อยู่ในสภาพทีมที่ค่อนข้างพร้อมเลยนะส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยเขาก็ วันนี้ข้างหน้านี่ก็น่าจะจัดเต็มเลยนะครับ แต่ ข้อมูลที่ประจอมได้มานะครับทางด้านลูกากูซีเย็กนะครับแล้วก็เวเนอร์เนี่ยก็จะ เป็นสำรองนะครับ ตัวจริงข้างหน้าจะใช้พูลิสิตนะครับไคฮาแวตแล้วก็โอดอยนะครับ ส่วนผู้เล่นด้านหลังเนี่ยก็จะมีขาดอยู่สักประมาณ3คนนะครับสำหรับทางฝั่ง เชลซีนะก็โดยรวมก็ดูค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วเกมนี้เป็นค่อนข้างเป็นนัดที่สำคัญนะครับ คิดว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะ วางแผนมานะครับอย่างน้อยน่าจะ ยันเสมอนะครับกลับไปเล่น ในบ้านตัวเองนะครับหรือว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้ ลีกเนี่ย ถ้วยนี้เขาเล่นกันกี่นัดนะครับ แต่ถ้าเป็นเล่นนัดเดียวจบเนี่ยทางฝั่งสเปอร์ยิ่งต้องเน้นเลยนะครับเพราะว่าจะเสียเปรียบนะอย่างน้อยต้องเน้นเลยนะครับเพื่ออย่าให้ได้ผลเสมอเป็นอย่างน้อยหรือถ้ามีโอกาสก็อาจจะ พลิกชนะได้เลยนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ย หลังๆนี่ไม่เข้าใครออกใครนะเชลซีนี่วันนั้นก็พลาดโดนลิเวอร์พูลไปก่อนเลยในครึ่งแรกเนี่ยถึง2ลูกเลยนะครับหลังไม่ค่อยดีด้วยนะครับ คู่นี้ป๋าจอมชอบ ไปที่ทางด้านสเปอร์นะครับอยู่รองไปราคาครึ่งลูกนะก็เป็นทัศนะของป๋าจอมนะฮะอยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ตรงหน้า YouTube นะครับก็ทักที่ LINE แอดป๋าจอมได้เลยนะครับ @jom688 นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดี
อ่ะกราบสวัสดีนะครับโอแมบองปะโอนกบกบคะเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะฮะเป็นทีเด็ดบอลมัดรวมนะฮะประจำวันพุธที่ 5 มกราคม 2564 นะครับท่านสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนทุกๆคลิปเหมือนทุกๆครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวพิเศษนะครับนอกเหนือจากทีเด็ดบอลฟรีตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวพิเศษกว่านะครับซึ่งเป็นตัว VP คือตัว VP เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า มันจะเป็นตัวที่เราค่อนข้างมั่นใจมากๆนะครับทุกท่านส่วนตัวฟรีมาวิเคราะห์วิจารณ์ถามว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจนะครับแต่ว่าจะมีตัวพิเศษสำหรับในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับท่านที่เป็นกลุ่มนำเล่นเนี่ยนะครับท่านเป็นกลุ่มทีเด็ดบอลเนี่ยนะครับมองว่าอันนี้น่าจะชัวร์มากกว่านะครับท่านเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับล้วนมีค่านะครับท่านก็สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากนะครับจะลองผิดลองถูกนะครับนะไม่อยากจะเดาสุ่มเดามั่วนะครับทุกท่านก็แนะนำนะครับให้แอดไลน์ KH168 นะเข้ามาสอบถามตะเข่งเต็มบอลเข้ากลุ่มด้วยกันนะครับเพื่อรับทีเด็ดบอลนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีสำหรับทีเด็ดบอลของตะเข่งเต็งบอลนะครับแล้วก็ที่พิเศษมากกว่านั้นก็มีเซียนนะครับหลายๆท่านนะฮะก็เซียนเล็กเซียนน้อยเซียนใหญ่นะครับทุกท่านก็หลายๆเซียนนะครับอยู่ที่ว่าท่านจะติดตามใครนะครับนะศรัทธาใครก็ตามคนนั้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับตะเข่งเต็งบอลเอามาวิเคราะห์นะเป็นคู่ระหว่าง โมฮันนะครับบากอนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไฮเดอร์ราบักนะครับทุกท่านสำหรับคู่บอลคู่นี้เนี่ยนะครับกับเรทราคาที่แคปราคาหน้าบอลเปิดมาเป็นฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านเป็นทางด้านโมฮันนะครับทีมเจ้าบ้านอันดับที่4นะครับต่อให้เรทราคาครึ่งลูกราคาบวก10ด้วยนะครับซึ่งเรทราคาเปิดมาวันนี้เนี่ยมองว่าค่อนข้างแปลกอันดับถามว่ามันแปลกไหมก็แปลกสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากอันดับที่4มาต่อให้อันดับที่2ซึ่งถือว่าฟอร์มในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับของทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ถือว่า top form ด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่ได้ถือว่าดูเลวร้ายอะไรเลยนะครับส่วนของทางด้านฝั่งทีมเยือนในวันนี้เนี่ยฟอร์มของเขาเนี่ยนะครับกับการลงเล่น6เกม7เกมที่ผ่านมานะครับทุกท่าน7เกมเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแถมวันนี้เนี่ยแค่ไปเล่นเป็นทีมเยือนอย่างเดียวนะครับกลับมาโดนในเรทราคา แฮนดิแคปราคาหน้าบอลที่เป็นฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านอันดับที่4ต่อให้นะครับวันนี้เนี่ยมองว่ามีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ มีปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะมองว่าวันนี้เนี่ยเรทราคาเปิดมาค่อนข้างแปลกสักเล็กน้อยนะครับเปิดมาค่อนข้างแปลกสักเล็กน้อยกับการเจอกันนะครับก็มองว่าวันนี้เนี่ยนะครับให้เลือกอยู่ลองอยู่ต่อนะครับทีมเจ้าบ้านไปนะครับในเรทราคาครึ่งลูกดีกว่า มองว่าวันนี้เนี่ยทีมเจ้าบ้านน่าจะมีดีมีชัยนะครับเพราะว่ากับฟอร์มในการลงเล่นในบ้านของเขาเนี่ย10 เกมที่ผ่านมานะครับต้องบอกไว้เลยว่ายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะเป็นการชนะไปถึง 8 เกมแล้วก็หลุดเสมอ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับท่านมองว่าวันนี้นะครับทีมเจ้าบ้านน่าจะสามารถเฉือนชนะได้ 1-0 นะฮะทุกท่านสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับอยู่ต่อไปนะสำหรับใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็แอดไลน์ตะเข่งเต็มบอลมาแล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันพุธที่ 5 มกราคม 2564 กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา FC นะคะ ก็เป็นบอลโคปาเดลเรย์สเปนนะคะ คู่ระหว่างเจ้าบ้านค่ะ คาร์ทาเกน่านะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะ ของทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลนเซียนะคะ ก็เตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงของบ้านเราค่ะ ข้อมูลนะคะ สถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมา 2 ครั้งนะ หรือว่า 2 นัดนั่นเองเนาะก็ทางเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ คาร์ทาเกน่านะคะ ยังไม่ชนะใครเลย ก็เป็นการแพ้รวดเลยนะคะ 2 นัดที่ผ่านมานะ ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็เป็นการชนะไป 3 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 1 นะคะ ส่วนทางด้านนะคะ ทีมเยือนอย่างบาเลเซียค่ะ ผลงานที่เล่นนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไป 3 เสมอ 2 และก็ยังไม่แพ้ใครเลย เรทราคาล่วงหน้านะคะ ก็เปิดมาที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันเปิดมาที่เรทราคาครึ่งควบลูกค่ะ ก็เป็นทางด้านนะคะ ทีมเยือนค่ะอย่างบาเลนเซียนะคะ ที่เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ 1.09 แล้วก็เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 0.87 ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านนะคะ เจ้าบ้านค่ะคาทาเกน่านะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 0.97 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำที่ 0.75 ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันนะ แต่นะคะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลนเซียนะคะ ที่ทำผลงานนะคะ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะในเกมนอกบ้านของเขานั้นนะ เกมนี้ค่ะอิงดาวมองว่านะทางด้านนะคะ เจ้าบ้านนะคะ อย่างคาทาเกน่านะฟอร์มการเล่นของเขานั้นนะถือว่านะคะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่นะคะ ทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลนเซียนะก็มีตัวเจ็บนะคะพักไปหลายรายกันเลยทีเดียวมีตัวหลักเนาะมีตัวหลักแล้วก็ตัวเจ็บด้วยนะพักไปหลายท่านกันเลยทีเดียวนะทำให้เกมนี้อิงดาวมองว่าอาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทางด้านเจ้าบ้านเอง ฟอร์มการเล่นในบ้านของเขานั้นก็ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะมีทรงอยู่พอสมควรค่ะ เกมนี้นัดนี้นะคะ อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างทาง คาทาเกนานะคะ นี่เลยเลือกจิ้มไปเลยที่เรทราคาครึ่งลูกกันได้เลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็สวนเนาะว่าไปตามนั้นกันเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็ทักไลน์มาหาอิงดาวได้ที่ @ing688 นะคะสำหรับคู่นี้ก็อย่าลืมติดไปนวมที่เรทราคาเสมอด้วยนะ ที่เด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคาทาเกน่านะคะ เลือกจิ้มไปที่รองไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอด้วยค่ะ ก็ขอให้สมาชิก FC เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ